สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ ถ้าไม่ติดขัดอะไร การไปต่างจังหวัดก็ต้องเลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าฝนตกทุกวัน ไปก็ไม่สนุก ไปแล้วก็ต้องไปนั่งจุ้มปุ๊กอยู่บ้านนะคะ คงจะออกไปเลาะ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 ไม่ได้ ก็เลยเลื่อนไปก่อนนะคะ รอให้ ฝนซา คือไม่ตกแบบนี้ แล้วก็มีแดดแดดออกนะคะ ให้ถนนมันแห้งบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าไปต่างจังหวัดเนี่ย แน่นอนถนนจะต้องเป็นดินนะคะ เป็นลูกรังเป็นดิน มันก็จะลำบากอยู่เหมือนกัน ตอนไปไม่ลำบาก เพราะเอารถไป แต่ตอนไปเลาะเนี่ยลำบาก นะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งให้เข้ามากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหมิงจะเริ่มเล่าเรื่องแม่ม่ายไม่รู้ไปดูอะไรกันมา มาถาม กันถล่มทลายเรื่องแม่ม่าย ยังมีอยู่ไหมน่าสงสารเนาะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ เดี๋ยวหมิงจะ ไม่ว่าจะไปดูอะไรมานะ สารคดีก็คือสารคดี เดี๋ยวหมิงจะเล่าชีวิตจริงให้ฟังว่าแม่ม่ายในอินเดียเนี่ยเป็นยังไง รับรองมัน ยังกับละครซีรีส์เลย ยิ่งกว่าละครชีวิต แต่คราวนี้นะ จะไม่ระบุว่าเป็นชีวิตของใคร ขอไม่เอ่ยละกันว่าเป็นของบ้านไหนนะคะ จะเป็นของบ้านแม่หญิงเอง หรือเป็นของญาติ หรือเป็นของบ้านข้างบ้านอะไรอย่างนี้ จะไม่ระบุแล้วกันนะ เพื่อ เอ่อรักษาความเป็น privacy ของเขานะคะ แต่จะเล่าให้กันฟังเฉยๆ และรับรองว่าเรื่องจริง ไม่อิง ไม่แต่ง ไม่ตบ อะไรทั้งสิ้น ช่วงนี้ก็ เขามาซ่อมประตูบ้านนะคะ จะมีเสียงป้องเป้งนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาอ่า ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เขาทำงานไม่เกิน ห้าโมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวเขาก็เลิก จริงๆแล้วสี่โมงก็เลิก แต่พอดีว่าความจริงแล้วเขาจะต้องมาติดให้ตั้งแต่สองวันที่แล้ว แล้วก็นิสัยช่างเนาะ <laughs> ไม่ตามไม่ทวง ไม่จิก ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก เขาบอกว่าแฟนไม่อย่างเงี้ยบอกว่าวันอาทิตย์เนี้ยจะไปต่างจังหวัดไม่ใช่หรอ ไม่อยู่ไม่ใช่หรอ เขาก็เลยไม่ เขาก็เลยกะว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วเขาจะมาติดให้อะไรอย่างเงี้ย แฟนบอกว่า ก็ ยูบอกว่าจะมาติดให้ตั้งแต่ก่อนจะไปแล้ว วันศุกร์กับวันเสาร์จะมาติด แล้ววันศุกร์กับวันเสาร์ก็เงียบเลย อืม แล้วจะไปได้ยังไง โอเค มากัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนแล้วนะคะ ตอนนี้หมิงจะเริ่มเล่าแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ่ะ ตามที่เราเคยอาจจะเคยดูสารคดีแล้วได้ยินมากันนะคะหมิงจะพูดไปแบบ non stop เลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัวมาอ่านอ่านเม้นด้วยแล้วก็มัวพูดด้วยเนี่ย มันจะทำให้ ขัดจังหวะนะคะ เอาเป็นว่าตามที่เราได้ยินมาได้ดูสารคดีมาเรื่องเกี่ยวกับแม่ม่ายนะคะ สามี เสียชีวิตนะคะ อันนี้เราไม่พูดถึงการหย่าร้างนะคะ เพราะว่าอัตราการหย่าร้างที่นี่มันไม่ได้เยอะ มันแทบ มันน้อยน้อยมากๆค่ะส่วนใหญ่ทุกคนจะอดทนใช้ชีวิตคู่ไปจน ตายจากกันส่วนใหญ่นะคะโดยโดยโดยปกติในที่นี่มักจะเป็นอย่างนั้นยกเว้นในเมืองใหญ่ๆในเมืองที่แบบว่าโมเดิร์นมากทันสมัยมากอันนั้นก็ แล้วแต่ชีวิตใครชีวิตมัน ต่างคนต่างมีงานทำไม่แคร์ซึ่งกันและกันแต่โดยส่วนใหญ่สังคมในที่นี้นะคะ ผู้หญิงยังคงเป็นแม่บ้าน การที่จะเลิกร้างไปคือหย่าร้างไปแล้วไปมีชีวิตเป็นของตัวเองนั่นคือคุณจะต้อง มีเงินระดับหนึ่งเลยแล้วส่วนใหญ่ตามประเพณีแล้วเนี่ย หย่าร้างไปลูกสาวหย่าไป จะกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่คือยากนะคะ สังคมของเขาแทบจะ พูดมากอ่ะคือไม่เป็นไรอ่ะคุณจะอยู่ก็อยู่อ่ะไม่มีปัญหาหรอกแต่เขาขี้นินทาเขาจะพูดมากบอกดูดิ ดูสิลูกสาวบ้านเนี้ย หย่ากับผัว แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน หน้าไข่หน้าเนาะ เอาเหรอแล้วถ้าลูกสาวของเราโดนทำร้ายร่างกายและจิตใจล่ะ แล้วกลับไม่ได้เหรอ ยังไงก็ลูกเนาะอันนี้คือบ้านเราจะคิดแบบนี้เออบ้านเรานี้แม้กระทั่งแต่งเอาลูกเขยเข้าบ้านก็ได้แต่นี่คือไม่ใช่ลูกสาวแต่งออก แต่งแล้วก็ไปอยู่บ้านสามีนะคะอันนี้คือเรื่องของการ ก่อนที่จะเป็นแม่ม่ายอืมพอหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยเอาเป็นเรื่อง สามีตายนะคะจะอุบัติเหตุไม่สบายนู่นนี่นั่นคือตาย ก็ เป็นประเพณีนานนม มาแล้วว่าเออ ผู้หญิงที่สามีตายปุ๊บอันดับแรกคุณจะต้องทุบกำไลที่แขนทิ้งถอดทิ้งอะไรก็แล้วแต่แต่ห้ามใส่กำไลแก้ว ต่อไปนะคะ ทุบทิ้งก่อนไม่เจิมซินดูตรงนี้ เพราะว่า ไม่มีสามีแล้วซินดูหมายถึงสามีนะคะสีแดงตรงตีนผมบนหน้าผากนะคะก็คือหมายถึงสามี ไม่มีสามีแล้วก็ไม่ต้องเจิมนะคะเสื้อผ้าสมัยก่อนนู้นเลยนะคะให้ใส่แต่สีขาว นุ่งขาวอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ เวลาเขามีงาน อะไรที่บ้านก็แล้วแต่จะไม่ได้ มีส่วนร่วมมีงานบูชาอะไรเนี่ย จะไม่ได้ให้เข้าร่วมเลยนะคะก็คือ เหมือนกับแบบ เหมือนเป็นตัวกาลกินียังไงอะแบบนั้นเลยอะก็คือแบบสมัยก่อนนี่คือจะน่าสงสารจริงแต่ในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไงอะไม่ต้องดูมากครอบครัวแม่หญิง เป็นพราหมณ์ใช่ไหมคะ เจ้าแห่งพิธีการคนที่เป็นคนคิดพิธีการทั้งหมดนี่ก็คือพราหมณ์ถูกไหม ครอบครัวพราหมณ์ มีแม่ม่ายก็คือ เดี๋ยวก่อนนะลำดับนิดนึง ลูกพี่ลูกน้องของพ่อบ้านนะคะ เขาไม่สบายเขาเขาแต่งงานแล้ว มีลูกสามคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะคะ โตโตได้ ระดับหนึ่งแล้วประมาณสักแปดเก้าสิบขวบอะไรประมาณนี้นะคะลำดับกันมา เขาไม่สบายเขาก็เลยเสียชีวิตนะคะ ภรรยาของเขาก็เป็นแม่ม่าย แต่ ไม่ได้ว่าต้องนุ่งหงนุ่งขาวห่มขาวอะไรนะคะ ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนก็คือสีแป๊ดอย่างนี้ไม่ได้ คนเป็นแม่ม่ายจะมาใส่เสื้อผ้าสีสดใสเดินเฉิดฉายมันมีความสุข คือเหมาะไม่ได้นะคะต้องใส่สีอ่อนๆเป็นสี สี light color สีพาสเทลอะไรพวกนี้ค่ะ คือ เหมือนกับเป็นการไว้ทุกข์อ่ะ อ่าแล้วก็ อยู่กับ ลูกๆไปนะคะ ก็ร่วมงานในบ้านได้ทุกอย่าง เหมือนเมื่อก่อนเลยเหมือนสมัยเมื่อสามียังมีชีวิตอยู่ ร่วมได้หมดเลยมีแต่เขาอะไม่อยากจะร่วมเพราะว่า ทุกวันนี้เมื่อบางครั้งที่เจอเขานะเขายังมีความรู้สึกว่าเขา ยัง เสียใจไม่เลิกอืม คือ สามีของเขาเนี่ย เสียเร็วเกินไป ลูกลูกยังแบบว่าระดับ เล็กตัวเดียวอะแปดเก้าขวบสิบขวบเงี้ย เขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับเขาทำใจยังไม่ค่อยได้จนทุกวันนี้เขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าปิดตัวเองเออ อยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยออกไปไหน แม่หญิงได้เจอเขาเมื่อไรรู้ไหมเมื่อแม่หญิงมา เอ่ออยู่ที่นี่ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะก็หลายปีอยู่เหมือนกันประมาณ สามสี่ปีแล้ว เขามาเขามากับ ลูกพี่ลูกน้อง อีกคนหนึ่งของพ่อบ้านนะคะคือมากับน้องชายของสามีเขานั่นแหละ มาที่บ้านนี้เพื่อมาดูแม่หญิง เออเขาวิ่งบอกว่าเฮ้ยเป็นแปลกพี่สะใภ้เนี่ยตั้งแต่สามีเขาเสียไปนะเขาแทบจะไม่ออกไปไหนเลยแต่เขามาเพื่อมาดูแม่หญิง <laughs> ก็คุยกันอะไรกันนะคะแต่ดูท่าแล้วเขายังทำใจไม่ได้จริงๆแล้วก็ลักษณะของ การเป็นอยู่นะคะอยู่ได้เหมือนเดิมครอบครัวนี้ยังเลี้ยงลูกสะใภ้ที่เป็นแม่ม่ายเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ น้องชายของสามีนะคะที่ยังอยู่เขาก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกสามคนเหมือนกันเขาก็นับลูกของพี่ชายทั้งสามคนเป็นลูกเขาไปหมดเลยสรุปแล้วเขามีลูกทั้งหมดหกคนนะคะ แล้วเขาให้เรียกยังไงกันรู้ไหม เขาบอกว่าลูกของพี่ชายอ่ะ ให้เรียกเขาว่าพ่อ ส่วนลูกของเขาเองอ่ะให้เรียกว่าอา เอาดิ ที่นี่เป็นแบบนี้จริงๆไม่เคยเห็นบางครอบครัวจะสอนลูกแบบนี้เลยจะไม่มีการเรียกว่าพ่อนี่พ่อของฉันไม่พ่อของฉันไม่เรียกพ่อเรียกอา ส่วนลุงอ่ะให้เรียกพ่อ อืม มีพ่อคนเดียวในบ้านก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็สรุปแล้วเขาก็มีลูกรวมกันเลยหกคนเขาก็จัดการดูแลส่งเสียให้เรียนนะคะเทียบเท่ากับลูกของเขาเลยทรัพย์สมบัติส่วนของที่เป็นของพี่ชายนะคะจัดเก็บแบ่งเอาไว้ให้ลูกชายคนโตของพี่ชายนะคะ ตอนนี้นางเรียนจบวิศวะไปแล้วทำงานไปแล้วนะคะ ก็เป็นครอบครัวอยู่ดีมีสุขปกติเลยอันนี้คือแม่ม่าย แบบ แบบที่มิ่งเคยเจอนะระดับนี้เป็นแบบนี้นะคะก็คือบอกได้เลยว่าสมัยนี้แล้วคืออยู่ปกติมากๆมันไม่ได้มีชีวิตน่าสงสารเหมือนสมัยก่อนว่าโดนกีดกันจากสังคมนู่นนี่นั่นมันไม่มีแล้วนะคะ มันหมดไปแล้วแต่ถ้าจะพูดถึงในระดับ ไกลปืนเที่ยงก็คือจังหวัดที่ห่างออกไปอ่ะ อันนี้มันมีทุกอย่างทุกรูปแบบแต่มันค่อนข้างจะยากแล้วค่ะเพราะว่า ตำรวจก็ไปถึงกฎหมายไปถึง อะไรอะไรก็ยากแล้วเพราะว่าสิ่งเหล่านี้พวกนี้ประเพณีเดิมๆนี้นะคะคือเป็นผิดกฎหมายนะคะอย่างเรื่องที่สามีตายแล้วก็กระโดดเข้ากองไฟฆ่าตัวตายตามอันนี้ก็ผิดกฎหมายนะคะห้ามทำและก็ห้ามให้คนในบ้านบังคับให้ทำด้วย มันก็จะค่อยๆหมดไปหมดไปเรื่อยๆนะคะกับประเพณีที่อาจจะเรียกว่า โบราณเกินนะคะไม่อยากจะใช้คำว่างมงายเดี๋ยวเขาหาว่าเหยียด นะคะก็คือเป็นประเพณีที่สืบต่อมาโบราณแต่ว่าสมัยใหม่อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วมันจะมาเหมือนเดิมมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแม่ม่ายธรรมดา อ่ะระดับอยู่บ้านไม่อะไร แม่หญิงมีอีกแม่ม่ายหนึ่ง เป็นแม่ม่ายที่ทรงอิทธิพลมาก ถือว่า เป็น แม่ม่ายที่ อุ๊ย ไม่เคยเห็นเออ คือ Amazing มากแล้วแม่ม่ายรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพ่อ ก็คือในปัจจุบันนี้เขาน่าจะอายุประมาณแปดสิบเกือบเกือบเก้าสิบปีแล้ว เออ คิดดูว่ารุ่นนั้นนะคะ ปัจจุบันนี้แปดสิบเกือบเก้าสิบปี เขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะเล่า เขาเป็น แต่งงานกับลูกชายคนโตของบ้าน บ้านนั้นมีลูกชายสองคน ลูกชายคนโต ลูกชายคนรอง ทั้งสองทั้งสองคนแต่งงานแล้วนะคะ เอ่อ ส่วนแม่ม่ายคนนี้ ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นม่ายมาก่อนนะเขาเป็นสาวนี่แหละ <laughs> เขาแต่งงานกับลูกชายคนโตของบ้านนะคะแล้วก็ ดูท่าทางเขาจะเป็นพวก หัตถาครองพิภพมากควบคุมในทุกทุกอย่างในบ้านเลย หลังจากที่สามีเขาเสียชีวิตไปแล้วในตามประเพณีนะคะลูกชายคนรองก็คือน้องชายของสามีเขาจะต้องเข้าควบคุมดูแลทุกอย่างในบ้าน คือไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติบ้านของครอบครัว ที่ดินทุกอย่างนะคะเพราะเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านคนอื่นก็จะเป็นพี่สะใภ้เมียตัวเอง ลูกของพี่ชายลูกของตัวเองเขาเหลือผู้ชายคนเดียวเขาต้องเป็นคนจัดการใช่ไหมคะแต่แม่ม่ายคนนี้ ที่หมิงบอกทรงอิทธิพลมาก เขาจัดการยังไงรู้ไหมคะ เขาทันทีที่สามีเขาตายได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาหาเรื่องไล่ครอบครัวน้องชายของสามี ทั้งหมดนะคะ ก็คือน้องชายสามีภรรยาเขาแล้วก็ลูกอีกสี่คนนะคะไล่ออกไปจากบ้านเลยค่ะบอกว่าไม่ให้อยู่ ที่นี่บ้านเขา เขา เป็นภรรยาของลูกชายคนโตของบ้านจะต้องได้รับสิทธิ์ทุกอย่างของตระกูลนี้ ออกไป และบังเอิญว่าน้องชายเป็นคนที่ ไม่ชอบไฟท์ ไม่ชอบทะเลาะ เขาบอกว่าโอเค ฉันเห็นแก่พี่ชาย พี่ชายก็ไม่อยู่แล้วไปก็ได้ฉันก็มีงานทำเอาลูกเอาเมียไปหมดเลย น้องชายก็ยอมออกไปดีๆนะคะแต่บางบ้านมันไม่ใช่แบบนั้น ไล่น้องชายบอกฉันมีสิทธิ์พี่ชายฉันตายไปแล้วฉันต้องเป็นคนควบคุมทุกอย่างไม่ใช่พี่สะใภ้ พี่สะใภ้เป็นแม่ม่ายไป <laughs> ไม่ใช่ไปหมายถึงว่า ไม่ไม่ไม่มีสิทธิ์มาถืออะถือครองอย่างเงี้ยเออแต่แต่ที่เท่าที่ที่รู้มาก็คือเขากลัวลูกเขาไม่ได้สมบัติ อืมเขากลัวที่ดินทั้งหมดเนี่ย จะถูกแบ่งออกไปย่อยๆย่อยๆเพราะว่าแต่ละคนก็มีลูกกันประมาณ สี่ห้าคนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะต้องออกเป็นเกือบเกือบสิบส่วนอะไรคือเขาเขากลัวลูกเขาไม่ได้สมบัติหรือว่าได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรีบอัปหิครอบครัวน้องชายออกไป เออ ก็ ผลสรุปก็คือเป็นยังไง ไล่ออกไปไม่พอ ในสมบัติของตระกูลส่วนที่เป็นของน้องชายสามีก็ฮุบด้วยนะคะ ฮุบด้วยนะคะ ไม่ให้ อืมเขาบอกว่า อ้าวทำไมไม่ให้ล่ะ ก่อนที่แม่จะเสีย แม่บอกแล้ว แล้วก็ บอกบอกไว้หมดแล้วนะคะว่าตรงนี้ของใครของใครของใคร แล้วทุกคนก็โอเคตอนประชุมกันว่าตกลงแบ่งกันยังไงก็ โอเคหมดแล้ว ผลกลับกลายเป็นว่า เขาบอกว่าเขาไม่ให้ โอเคโอเคให้ก็ได้ แล้วเขาให้ยังไงรู้ไหมคะ เขาเลือกที่ที่ดีๆไปหมด เหลือที่แบบ ที่ไม่สวยอ่ะ อืมที่ที่ ตาบอดทางทางแคบทางเข้าแคบ แล้วก็ที่ทุ่งนาซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนที่เมืองที่มีโอกาสที่ถนนจะตัดผ่านเขาเลือกไว้เสร็จสรรพเลย อืม พูดง่ายๆที่ดีๆเลือกเอาไว้หมดที่เหลือเลือกค่อยเอาไปให้น้องชายสามี ว่าสั้นนะคะ สุดยอด <laughs> นี่คือแม่ม่ายนะ แล้วอย่างเงี้ยแล้วนี่คือเรื่องจริงและเรื่องที่เป็นเป็นเป็นความจริงด้วยอืมแค่ไม่สามารถระบุตัวตนได้เท่านั้นเองว่าเขาเป็นใครนะคะ เอ่อ คนละเรื่องไหมเหมือนหนังคนละม้วนไหมกับที่ดูสารคดี ชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ว่าแต่บังเอิญว่าเขาโชคดีไงเขาโชคดีที่เขาเจอน้องสามีที่ไม่ไฟท์เออเป็นเป็นน้องน้องที่แบบ เออ ไม่เอาก็ได้ ถือซะว่าให้ลูกของพี่ชายไปแล้วกัน อืม แล้วที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แบ่งนะคะ ยังอยู่ในกำมือเขาทั้งหมดไอ้ที่บอกว่าเหลือเลือกเราให้อ่ะ ก็ไม่ได้แบ่งโฉนดแบ่งอะไรนะ ยังกำไว้สุดฤทธิ์ เขายังไม่ตายด้วยเขายังมีชีวิตอยู่ <laughs> โอเคนี่เรื่องแม่ม่ายที่หมิงในในในมุมมองของหมิงนะคะ ในแนวจะเรียกว่ามุมมองไม่ใช่อ่ะมันเป็นเรื่องมันเป็นแฟกต์ ก็น่าจะบอกว่า ในอีกมุมในอีกมุมหนึ่ง อีกด้านหนึ่งที่ ไม่ใช่ ได้ยินมาจากสารคดีแล้วก็คิดว่าหลายๆบ้านก็ยังคงเป็นแบบนี้ อืม โอเคอ่ะเบื่อกันยัง อุ้ยนั่งฟังตาแป๋วกัน สองพัน คน โอเคเดี๋ยวเล่าอีกนิดนึง แม่ม่ายที่หย่ากันก็สมัยนี้นะคะแต่งงานใหม่ค่ะ โดยปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นแบบว่าถ้า มีลูกนะคะ กับสามีเก่าเนี่ย ก็เขาก็มักจะไม่แต่งเพราะว่าเขาต้องการที่จะ อยู่เลี้ยงลูกให้ลูกอยู่ในครอบครัวของสามี ที่ตายไปนะคะถ้าไปแต่งงานใหม่ก็ต้องแยกครัวไปเอาลูกไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงถ้าไม่ถ้ามีลูกเนี่ยส่วนมากส่วนมากมักจะอยู่เลี้ยงลูกไปนะคะ คือถือว่าแต่งเข้าบ้านแฟนแล้วถึงแม้ว่าแฟนจะเสียไปก็ถือว่าเป็นลูกของครอบครัวนั้นไปเลยนะไม่ไม่ไม่แบบว่า โอ๊ยลูกชายฉันตายไปแล้วหล่อนก็ไปสิบางบ้านอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่โดยมาก ก็จะประมาณนี้นะคะ เอ่ออยู่ดูแลลูกตัวเองไปจนกว่าจะโตเนาะอยู่เลี้ยงลูกกับอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ทันมีลูกนะคะหย่ากันซะก่อน อันนี้แต่งงานใหม่สบายๆชิวๆหาใหม่เลยค่ะให้พ่อแม่ลุก <laughs> ลุกให้พ่อแม่ ดูตัวให้ใหม่เลยได้เลยนะคะ สบายมาก ผู้ชายที่เป็นม่ายใช่ไหมคะ เหมือนบ้านเราเลย แต่งงานใหม่โลดเอาเมียใหม่มาเลี้ยงลูก เอออันนี้มี น้าของพ่อบ้านนะคะเขาก็เป็นพ่อม่ายค่ะมีลูกสามคนแล้วแฟนภรรยาเขาไม่สบายนะคะ เสียชีวิตไปลูกสามคนเนี่ยเขารับเขารับราชการเนี่ยนะก็ต้องไปทำงานทุกวันไม่มีใครเลี้ยงลูกเขาญาติจริงๆเขาไม่ได้ต้องการแต่งงานใหม่นะแต่ญาติบอกว่าถ้าไม่แต่งงานใหม่ใครจะเลี้ยงลูกจะให้เด็กมันดูกันไม่ได้หรอกเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลย อ่ะ เขาก็เลยไปแต่งงานใหม่ ก็ญาติก็ดูมาให้ละค่ะว่าอ่าผู้หญิงคนนี้โอเคนะคะก็แต่งงานใหม่ ผู้หญิง เอ่อเมียใหม่ที่มาก็มาเลี้ยงลูกเขาทั้งสามคนนะคะ ก็เป็นแม่ไปเด็กเด็ก ลูกคนที่โตหน่อยก็จะรู้ว่าอันนี้แม่เลี้ยงส่วนลูกเล็กก็อาจจะรู้แต่ด้วยความที่เห็นมาแต่เล็กไงเขาก็บอกอ่ะก็เป็นแม่เหมือนกันอืมไม่ได้มีความแตกต่างมากเท่าไหร่อันนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของคนที่มาเป็นภรรยาใหม่ด้วยนะคะว่าเขาโอบอ้อมอารีกับลูกของสามีแค่ไหนอันนี้ก็เป็น ลักษณะส่วนบุคคลนะคะนิสัยส่วนบุคคลถ้ามาคิดว่าลูกฉันลูกเธอ ก็คงจะอยู่ลำบากนิดนึงคือจะมีความแตกต่างแต่ถ้าคิดว่าโอเคลูกสามีก็ลูกฉันเหมือนกันฉันก็เข้ามาครอบครัวนี้ก็มาดูแลก็โอเคคือผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาค่ะคือ แต่งงานใหม่เลยแต่งโลด ผู้หญิงสิ ค่อนข้างที่จะเอ่อในทางสังคมอะไรนู่นนี่นั่นแต่สมัยนี้สบายมากค่ะก็เห็นเขาแต่งกันเยอะแยะไปสารคดีนี้มันคือแบบ เป็นเรื่องเก่าเรื่องเล่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วมันอะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะแม่หญิงยังไม่เคยเห็นใครที่จะโดนสักขนาดนั้นเลยเอาในวงวานของเรานะ ไม่มีไม่มีเลยค่ะเขาก็อยู่สบายอยู่ดีกันอ่ะแล้วพูดถึงน้าของของ ของพ่อบ้านนะคะที่ว่าเขาแต่งงานใหม่เนี่ย นี่เขาก็เพิ่งเสียไปนะคะ ไม่เพิ่งเสียเสียไปได้ประมาณ ห้าหก ปีแล้ว แล้วไง เมียของเขาก็เป็นแม่ม่าย ก็ไม่เห็นเขาจะลำบากอะไรเลยรับบำนาญต่อจากสามีด้วยซ้ำมาที่นี่เขาจะมีระบบบำนาญนะคะเป็นข้าราชการเนี่ย ตอนที่ เราเกษียณอายุแล้วนะคะก็จะมีบำนาญให้ สำหรับผู้ชายนะคะ หมายถึงว่าตัวผู้ชายรับราชการผู้ชายก็จะได้บำนาญสมมติว่าได้เงินบำนาญเดือนละห้าหมื่น ทุกเดือนทุกเดือนนะคะแล้วก็จะมีอัตราเพิ่มขึ้นด้วยว่าทุกๆปีหรือสองปีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไงเนี่ยก็จะมีเพิ่มนะคะ ก็คือรับเต็มจำนวน แต่พอเขาเสียชีวิตนะ ภรรยา รับต่อนะคะครึ่งหนึ่งก็คือ ตอนมีชีวิตอยู่ได้ ห้าหมื่น ใช่ไหมพอสามีเสียชีวิตไปภรรยาจะได้ สองหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ถ้าภรรยาเสียชีวิตล่ะรับเต็มจำนวนเท่าเดิม อุ๊ย <laughs> แบบนี้ <laughs> ฟ้องร้องความยุติธรรมไม่ได้เหรอคะแม่หญิงฟ้องได้ค่ะแต่บางคนก็คิดไง เอ่อ ก็พี่ก็น้องกัน จะไปฟ้อง เมื่อไหร่ คือเขาสถาบันครอบครัวของพี่ค่อนข้างสตรอง เขาค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะเขารักพี่รักน้องเขาถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งที่มาเป็นแกะดำแล้วทำแบบนี้ เขาก็จะปล่อย อ่าแต่บางคนบางบางครอบครัวเขาก็ฟ้องค่ะเขาก็เขาก็เอาเรื่องค่ะเขาก็บอกว่าไม่ได้ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ส่วนได้ก็ฟ้องร้องไปตามกระบวนการนะคะมีสิทธิ์ค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์ ว่าธรรมเนียมอินเดียพ่อแม่เป็นคนเก็บตังค์เหรอคะไม่ได้ให้ลูกให้เมียเก็บเหรอคะใช่ค่ะ พ่อแม่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะ หาเงินลูกได้เงินเดือนมานะคะเอาให้พ่อแม่เก็บค่ะ แล้วพ่อแม่ก็จะเป็นคนจ่ายให้เมียให้ลูกเขาเองจะเอาอะไรก็ อันนั้นอันนี้คือเป็นระบบค่อนข้างเก่าแล้วนะคะปัจจุบันนี้ก็ น้อยมากแล้วที่มีบ้านทุก แต่ละครอบครัวก็แยกกันเป็นนิวเคลียร์กันหมดนะคะอยู่กันเองสามีภรรยาแล้วก็ลูกก็เก็บเองค่ะแต่ถ้าอยู่ครอบครัวใหญ่ก็จะระบบนั้น หาได้น้อยมากแล้วค่ะมันไม่ค่อยมีแล้ว เพื่อนเล่าว่าพี่ชายตายน้องชายเลยแต่งงานกับพี่สะใภ้เพื่อดูแลหลานเพราะกลัวพี่สะใภ้จะไปแต่งงานใหม่และลูกพี่ชายจะลำบากอันนั้นก็เป็นไปได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกปัจจุบันนี้ก็หายากแล้วค่ะ <laughs> น้องชายก็ไม่แตกไม่อยากแต่งกับพี่สะใภ้หรอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันเริ่มจะเป็นสากลมากขึ้นมันเริ่มจะแบบ มันไม่เริ่มอ่ะมันเริ่มเริ่มมานาน ได้หลายสิบปีแล้วหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะมัน อะไรที่เขาแบบว่าเล่ากันมาตรงนู้นตรงนี้ มันเปลี่ยนไปจนแทบจะ คิดดูนะ ถ้ายังมีระบบเก่าๆแบบนั้นอยู่อ่ะแม่หญิงก็อยู่ลำบากนะ คงจะอึดอัดมากๆเลยเพราะหญิงเป็นคนที่เราเคยทำงานเราเคยมีเงินเดือนเราเคยจับจ่ายใช้สอยด้วยเงินของเราเองอ่า แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณแต่งงานเข้ามาเสร็จปั๊บคุณต้องมานั่งแบมือขอเงินพ่อผัว อืม คือมันคงจะแบบอึดอัดมากๆเออขอเงินผัวคือเรื่องหนึ่งแต่ขอเงินพ่อผัวนี้คือแบบ <laughs> ทำใจยาก <laughs> ที่นั่นมีปัญหาเมียน้อยเมียหลวงไหมคะ ไม่ค่อยมีค่ะ แทบจะไม่มีเลยอืมผู้ชายที่นี่รัก ภรรยารักครอบครัวนะคะเขาไม่ค่อยมีกิ๊กหรอกค่ะ ที่มีนี่คือแบบสันดานจริงๆบอกให้เลยโดยประเพณีโดยวัฒนธรรมโดยการอบรมสั่งสอนมาเขาไม่ได้สอนให้ลูกชายเขามีหลายมีกิ๊กมีเมียน้อยมีอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาให้ถือสถาบันครอบครัวที่ แต่งงานได้คนเดียวมีเมียคนเดียวมีลูกมีครอบครัวเดี่ยวการจะไปมีกิ๊กแล้วกิ๊กดันมีลูกขึ้นมาโยงใยเมียน้อยลูกเมียน้อยลูกเมียหลวงอะไร คือเป็นเรื่องที่วุ่นวายของเขามากๆไม่สามารถที่จะยอมรับได้ในครอบครัวเลยนะคะ อย่างเช่น ไปมีเมียน้อยแล้วก็มีลูกเมียน้อยมาเสร็จแล้วก็พาลูกเมียน้อยมาร่วมพิธีกรรมต่างๆมีมีงานบูชามีงานแต่งงานบวชของบ้านแล้วพามานี่ เป็นไปไม่ได้เลยนะคะวุ่นวายมาก เดี๋ยวจะขอลงเลยนะคะสำหรับวันนี้เพราะว่าเล่าจบแล้ว แล้วพบกันไลฟ์หน้านะคะคิดว่าอาทิตย์หน้าไม่รู้เหมือนกันถ้า ทางสะดวกฝนไม่ตกก็อาจจะได้ไปชนบทนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าแม่หญิงจะได้ไลฟ์ไหมสำหรับอาทิตย์หน้าถ้าไม่ได้ไลฟ์ก็แปลว่า ไปแล้วนะคะก็ไปดูไลฟ์รีดนมเอาแล้วกัน นะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย